เราเตรียมกำลังจะปูบ่อเพิ่มนะคะ จากในสวนของเรา เราทำเสร็จไปแล้ว2บ่อ ตอนนี้เหลืออีก1บ่อ แล้วก็บ่อกลมนะคะ บ่อกลมซึ่งเตรียมพื้นที่ไว้เรียบร้อยแล้ว ขุดขอบขุดอะไรแต่งขอบเรียบร้อยนะคะ วันนี้พร้อมปูนะคะ ถ้าเราปูหมดทั้งนี้เราก็จะได้ บ่อทั้งหมด 1 2 3 4 5 5 เส้นนะคะ 5 เส้นรวมทั้งเส้นกลมด้วย ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยวถ้าเราปูเสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะ อัปเดตวิดีโออีกทีหนึ่งคือแต่ละคลองก็จะเชื่อมต่อกันประมาณแบบนี้ นะคะ ที่เห็น ยาวไปนู่นเลย นะคะเนาะแล้วก็เนี่ยค่ะเป็นสามเหลี่ยมตรงกลางแล้วเราก็เว้นที่ไว้สำหรับเป็นวงกลมเอาไว้ ปลูกโน่นนี่นั่นอาจจะเอา หาอะไรมาเพิ่มเติม ข้ามได้ไหมเนี่ย เฮ้ย ก็จะประมาณนี้นะคะ นี่เลยเดี๋ยวเราจะปูทั้งหมดนี้ แล้วก็เพื่อที่ว่า จะปล่อยน้ำมาให้เป็นคลองเชื่อมต่อกันทั้งหมดเลยทั้งสวนเลย นี่ค่ะอันนี้ก็จะเป็นแบบเนี่ยค่ะ เส้นวงกลมประมาณนี้นะคะเนาะ เดี๋ยวเสร็จแล้วก็ เราจะมีน้ำรอบสวนเลยโดยที่เราไม่ต้อง เอาน้ำจาก ที่อื่นมานะคะก็จะเก็บน้ำไว้ในบ่อเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปหาจอบหาไหนแล้วก็จะเชื่อมกันตรงนี้นะคะเดี๋ยวเราจะต่อพลาสติก ตรงนี้นะคะที่เรา ปูไว้คลองหนึ่งแล้วเชื่อมตรงนี้ อันนี้คลองที่ทำไว้แล้ว1คลองกับตรงนู้นอีกคลองหนึ่งเป็น2คลอง นะคะซึ่งจริงๆอะตรงเนี้ย เรามีบ่อเลี้ยงปลา <laughs> อยู่แล้วนะคะแล้วก็มีสระยาวรอบที่อยู่แล้วนะคะเนาะแต่ตรงกลางอ่ะเราก็จะทำเป็นแล้วก็ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะต่อตรงนี้ด้วย คลองน้อยๆตรงนี้ด้วย คือเรียกว่ารอบสระรอบที่อ่ะ เราก็จะมี แหล่งน้ำทั้งหมดเลย นะคะ พืชผักผลไม้แล้วก็ ปลูกทุกอย่างที่กิน นะคะ กินทุกอย่างที่เราปลูกมีทั้งกล้วยหอมกล้วยไข่ กล้วยน้ำว้ากล้วย เล็บมือนาง เนี่ย ขนุน ลำไย เงาะ ทุเรียนลิ้นจี่ สาเก นั่นนะคะสาเก มะพร้าวน้ำหอมมะพร้าวกะทิ หลายอย่าง ที่เรามีอยู่ ในขณะนี้นะคะมะพร้าวนี่รอบที่นี่ประมาณ เกือบ50ต้น รอบๆที่เลยนะคะที่เราเนื้อที่เราอยู่ที่3ไร่ นะคะ3ไร่เศษๆกว่าๆนิดนึง เดี๋ยวเสร็จแล้วเราจะ ถ่าย รอบที่มาให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะงั้นคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ